สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นโชคนะครับกับ Axe นะครับไทยนะครับ Thailand นะครับผมก็ตอนนี้นะครับ Axe Thailand นะครับมีจัดกิจกรรมแจก Nintendo Switch นะครับแล้วก็ iPhone สิบสาม นะครับผมไปกับ Axe นะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับผมกับกิจกรรมจะรุกไหนก็หอมพร้อมลุ้นโชคไปกับ Axe นะครับวิธีร่วมกิจกรรมร่วมสนุกสำหรับลูกค้าเซเว่นอันนี้อันนี้ฟังนะครับมันจะมีสองแบบถ้าสมมติเราอยากได้ Nintendo คือเป็นเกมเป็นแบบเกมแบบนี้นะฮะหน้าตาแบบนี้นะครับก็ ไปที่เซเว่นนะครับแต่ถ้าเราอยากได้ iPhone สิบสาม เราก็ไปที่ Lotus นะครับกิจกรรมนี้นะครับแจกสองอย่างนะฮะก็คือ Nintendo กับ อ่า iPhone นะฮะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ ลุ้นอยากลุ้น Nintendo ก็ไปที่เซเว่นนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ iPhone ไปที่ Lotus นะครับไปซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันนะฮะรายรายละเอียดนะครับวิธีการร่วมสนุกลูกค้าสำหรับลูกค้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ Axe ขนาดใดกลิ่นใดก็ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เซเว่น Delivery และออนไลน์นะฮะครบแปดสิบเก้าบาทคิดได้ครบแปดสิบเก้าบาทนะครับ ขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จนะครับ ต่อหนึ่งใบเสร็จนะสมมุติถ้าซื้อเกินกว่านี้ก็ก็ก็จะก็จะถือว่าเป็นแค่หนึ่งใบเสร็จฉะนั้นคือต้องซอยบิลนะครับซื้อครบแปดสิบเก้าบาทแล้วจ่ายเงินครบแปดสิบเก้าบาทแล้วจ่ายเงินนะครับพิมพ์ เอ เอ็กซ์ อี นะครับตัวใหญ่พร้อมด้วยหมายเลขอ่าพร้อมด้วยเลขเลขที่ใบเสร็จสิบหลักนะส่งไปที่หกสี่หก หกสี่หกเอ้ย สี่หกสี่ สองสามสามเพื่อลุ้น Nintendo นะฮะแต่วันนี้นะครับยี่สิบสี่กรกฎาคมถึงวันที่สามสิบ อ่าถึงวันถึงวันอ่ายี่สิบสี่กรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกห้านะครับอันนี้คือสำหรับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับส่วนของ Lotus นะครับก็คือไปที่ Lotus นะครับซื้อผลิตภัณฑ์ Axe เหมือนกันนะครับแต่ว่าในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเกือบสองร้อยนะฮะ ต่อหนึ่งใบเสร็จนะฮะแล้วพิมพ์ A A X E เหมือนกันนะฮะแล้วพิมพ์เลขที่ใบเสร็จสิบหกหลักส่งมาที่ สี่หกสี่สองสามสาม นะครับเพื่อลุ้น iPhone สิบสาม ถึงวันที่สามสิบตุลานะครับอันนี้รายกิจกรรมจะนานกว่านะครับของ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยหมดเขตยี่สิบสามสิงหาส่วนของ Lotus เนี่ยอยู่ที่สามสิบตุลานะฮะระยะเวลาจะนานกว่านะครับวงเล็บนะฮะผู้ที่ร่วมสนุกจะต้องเก็บหลักฐานนะครับใบเสร็จเพื่อเป็นหลักหลักฐานรับรางวัลนะครับยังไงคือต้องเก็บอย่างดีหน่อยนะฮะสำหรับใครที่เล่น วันแรกๆเลยนะครับใบเสร็จอาจจะ เขาเรียกอะไรล่ะ จืดจางไปบ้าง หายไปบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ต้องเก็บไว้ในไม่ให้ถูกลมนะครับ เก็บไว้ในถุงซิปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีการเลขขอเลขที่ใบอนุญาตชัดเจนนะครับ ผมก็มาดูกันนะครับ หรือว่าใครที่ อยากมาดูรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้นะฮะของ Axe Thailand นะครับมาให้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทาง Axe นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆมาให้นะครับผมแล้วก็ ซื้อสินค้าด้วยนะครับ ได้ก็ได้ลุ้นโชคด้วยนะครับ เป็นผลิตผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายนะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับผมก็ไปร่วมสนุกกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ